นี่ทุกคนรู้กันไหม ถ้าใครเรียนแคลคูลัสแล้วปวดหัวเนี่ย บอกเลยว่าคนคิดแคลคูลัสอะเขาปวดหัวกว่าเราอีกค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ ฟังที่เมื่อกี้วิวพูดไปเนี่ยนะ หลายคนอาจจะงงๆว่า เฮ้ย คนคิดแคลคูลัสมันจะไปปวดหัวได้ยังไง มันต้องเป็นคนฉลาดมากๆแน่ๆเลย ว่าแต่เอ๊ะใครคิดแคลคูลัสนะ นี่แหละค่ะ ปัญหาคือคนที่คิดแคลคูลัสเนี่ยเขาตีกันเองค่ะ แย่งกันว่าใครกันแน่คือคนที่คิดแคลคูลัสได้สำเร็จคนแรกนะคะ แล้วบอกเลยว่านี่เป็นดราม่าใหญ่มากๆในวงการของคณิตศาสตร์ ถึงขนาดที่เขาเรียกกันว่าสงครามแคลคูลัสเลยค่ะ ว่าแต่ใครตีกับใครทำไมถึงต้องตีกันมันไม่ได้แบบชัดเลยเหรอว่าใครเป็นคนคิดใครคือคนคนนั้นที่เราควรจะไปโทษว่าแกเพราะแกคิดแคลคูลัสทำให้ฉันต้องปวดหัวทำให้ฉันติด F ทำให้ฉันต้องเรียนแคลใหม่อีกรอบนึงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ปกติแล้วในวงการวิชาการเนี่ยนะคะการจะเคลมกันว่าใครคือคนคิดอะไรสักอย่างอันแรกเนี่ยโอ้โหเป็นดราม่าเสมอมาใช่ไหมเพราะว่าทุกคนก็อยากจะบอกว่าสิ่งนี้ที่มันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ของโลกมันเป็นสิ่งที่คนจะใช้กันต่อไปเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยมันเริ่มมาจากความคิดของฉันนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็พิสูจน์กันได้ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเขาก็จะฟันกันที่ว่าใครเป็นคนแรกที่ตีพิมพ์งานวิชาการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นออกมาใช่ไหมประเด็นก็คือสำหรับเคสแคลคูลัสเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นค่ะว่าแต่ทำไมเราต้องย้อนเวลากลับไปตอนช่วงประมาณศตวรรษที่ 17 นะคะช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาต้นๆมากๆของช่วงปฏิวัติวิทยาศาสตร์ค่ะดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังนักคณิตศาสตร์ชื่อดังนักดาราศาสตร์นักนู่นนักนี่เดินกันให้ควักอยู่ในโลกเลยนะคะแล้วชื่อของทุกคนเนี่ยเราก็จะคุ้นหูกันมากๆแหละเพราะว่ามันคือรากฐานของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ดาราศาสตร์และอื่นๆที่เราเรียนกันทุกวันนี้ใช่ไหมคะและแน่นอนนะคะในยุคสมัยที่โลกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่วงการวิทยาศาสตร์โลกเหมือนกับแผ่นกระดาษขาวมีอะไรให้ค้นพบเต็มไปหมดมีอะไรให้คิดค้นใหม่เต็มไปหมดเนี่ยมันก็ไม่แปลกค่ะที่มันจะมีคนคิดอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วมันก็มีอีกคนนึงคิดอะไรสักอย่างคล้ายๆกันขึ้นมาแล้วมันก็จะเกิดการทะเลาะกันขึ้นนะคะว่าสรุปแล้วใครคิดก่อนค่ะซึ่งสำหรับเคสแคลคูลัสเนี่ยนะคะมันเริ่มต้นขึ้นที่บุคคลคนนึงค่ะที่พูดชื่อไปทุกคนรู้จักแน่ๆเขาคือเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะทุกคนในช่วงเวลาที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่นะคะประมาณปี 1687 เนี่ยเซอร์ไอแซคนิวตันเขามีโอกาสได้พิมพ์หนังสือออกมาเล่มนึงค่ะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พลิกวงการวิทยาศาสตร์พลิกวงการคณิตศาสตร์ทั้งโลกเลยนะคะซึ่งชื่อเต็มๆของมันเนี่ยจะยาวมากเพราะว่าเขาเขียนเป็นภาษาละตินนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเรียกย่อๆว่า Principia นะ Principia เนี่ยนะคะเป็นชุดหนังสือทั้งหมด 3 เล่มค่ะซึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขียนอธิบายเหตุผลการเคลื่อนไหวของแทบทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเลยประมาณว่าทำไมอันนี้ถึงเคลื่อนอย่างนั้นทำไมอันนั้นถึงเคลื่อนอย่างนี้ดังนั้นเนื้อหาข้างในเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับการอธิบายเรื่องแรงเรื่องพลังงานเรื่องการเคลื่อนที่กฎ3ข้อของนิวตันอะไรเงี้ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดนะคะแน่นอนว่าแคลคูลัสเนี่ยก็อยู่ในหนังสือ3เล่มนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในวิธีการคำนวณที่นิวตันใช้คำนวณการเคลื่อนที่การอะไรต่างๆค่ะเดี๋ยวมันก็จะพัฒนากลายมาเป็นรากฐานของวิชากลศาสตร์ของอะไรต่างๆที่เรา อ้างอิงนิวตันนิวตันกันทุกวันนี้มันก็เริ่มจากหนังสือ 3 เล่มนี้นี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ fast forward มา 8 ปีนะคะ อยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีเพื่อนของนิวตันเนี่ยเดินมาบอกนิวตันบอกว่านิวตันนิวตันแกเป็นคนคิดแคลคูลัสใช่ปะรู้ไหมว่าที่ฮอลแลนด์เนี่ยนะเขาไม่ได้ยกย่องแกในฐานะคนคิดแคลคูลัสนะ แต่เขาบอกว่ามันมีนักคณิตศาสตร์นักอะไรสักอย่างคนนึงเนี่ยชื่อว่าลามนิส คนนี้ต่างหากเป็นคนคิดค้นแคลคูลัสเขาไม่ได้บอกว่าแกคิด ซึ่งแน่นอนว่านิวตันเนี่ยไม่ happy กับเรื่องนี้มากๆเลยนิวตันรู้สึกว่าอะไรใครใครอยู่ดีๆมาเคลมงานฉันได้ยังไง ฉันอุตส่าห์คิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาด้วยความยากลำบากลามนิสแกเป็นใครอยู่ดีๆแกจะมาบอกว่าแกคิดไม่ได้ ดังนั้นนิวตันนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับ Royal Society of London ค่ะ ซึ่งเป็นแบบราชสมาคมอังกฤษคือประมาณว่าเหมือนราชบัณฑิตของไทยอารมณ์นั้นนะแต่ว่าเขาจะรวมนักวิชาการกันเอาไว้เยอะๆนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าพอนิวตันไปร้องเรียนแบบนี้มันก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันเกิดขึ้นว่าใครลอกใครกันแน่ มันก็เลยปะทุกันขึ้นมากลายเป็นสงครามแคลคูลัสที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นี่แหละค่ะ ทีเนี้ยคำถามก็คือแล้วลามนิสคือใคร ใครคือคนคนนั้นที่กล้าทาบรัศมีกับเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ ลามนิสเนี่ยจะบอกว่าเป็นนักคณิตศาสตร์วิวก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากด้วยซ้ำอะเพราะว่าอาชีพจริงๆของเขาคือนักการทูตค่ะ เนื่องจากระบบการเรียนสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นแล้วคุณถึงจะแบบไปขุดลึกด้านนู้นด้านนี้ได้นึกออกปะการเรียนหนังสือมันคือการเรียนแบบทุกวิชาเลย คนคนนึงเข้าไปเรียนปุ๊บก็ได้เรียนทั้งเทววิทยาภาษาลาติน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ คือเรียนเรียนมันไปทุกอย่างอะค่ะ ซึ่งการเรียนเนี่ยบางอย่างก็เอาไปใช้ทำงานเอาไปใช้อะไรแหละ แต่บางอย่างเนี่ยเขาใช้คำว่า just a sake of knowledge อะคือประมาณว่าเรียนเพื่อรู้เรียนแล้วก็ enjoy สนุก happy นึกออกไหมดังนั้นเราจะเห็นว่านักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หรือนักอะไรหลาย ๆ อย่างสมัยก่อนอะทำไมเขาดูมีความรู้หลากหลายด้านจัง อย่างเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นคนอังกฤษ แต่ว่าตอนที่เขียนหนังสือก็สามารถเขียนหนังสือทั้งเล่มออกมาเป็นภาษาละตินได้นึกออกปะดังนั้นเขามีการเรียนกันหลายศาสตร์นะคะ ลามนิสก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อาชีพจริง ๆ เขาอะคือนักการทูตแต่เขาว่า enjoy กับความรู้ด้านอื่น ๆ เขา enjoy กับการเรียนคณิตศาสตร์ เขารู้สึกว่าคณิตศาสตร์มันคือความสวยงามนี่งานอดิเรกฉันนะ ใด ๆ ก็ตามทีเนี้ยลามนิสอะด้วยความที่เขาเป็นนักการทูตเขาก็มีโอกาสได้เจอคนเยอะได้คุยกับคนได้ติดต่อประสานงานอะไรใช่ไหมเขาอะก็มีโอกาสได้ไปคุยกับนักดาราศาสตร์ชาวฮอลแลนด์คนหนึ่งชื่อว่าฮอยเกนนะคะ คุยกันไปคุยกันมาถูกคอยท่าไหนไม่รู้ฮอยเกนก็เลยแนะนำให้เขารู้จักกับตัวพ่อแห่งยุคอีกคนนึงเลย นั่นก็คือปาสคาลนั่นเอง ใครที่เรียนคณิตศาสตร์น่าจะคุ้นเคยชื่อปาสคาลกันดีใช่ไหมปาสคาลคือคนที่คิดสามเหลี่ยมปาสคาลอะที่ทำเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็แบบ 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 คือแบบเป็นสามเหลี่ยมที่ข้างในเป็นแบบเอาเลขแถวบนอะบวกกันบวกกันลงมาแล้ว 2 ด้านเป็น 1 1 1 1 1 หมดเลยสวยงาม ทีเนี้ยพอปาสคาลได้มาเจอกับไลนิสก็เลยเหมือนแบบได้คุยกันได้เมาท์มอยกันปาสคาลก็ถามว่าเฮ้ยพ่อหนุ่มได้ข่าวว่างานอดิเรกเธอคือการเรียนคณิตศาสตร์หรอชอบเลขหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งลามนิสด้วยความที่ joy อยู่แล้วก็บอกว่าใช่ใช่ชอบชอบดังนั้นปาสคาลก็เลยเหมือนแบบมาสอนเลขลามนิสอะแล้วเหมือนพอแบบเรียนกันไปแลกเปลี่ยนกันไปลามนิสก็รู้สึกว่าอุ๊ยสนุกจังเลยสามเหลี่ยมปาสคาลแต่ว่าฉันจะมา 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 อะไรอย่างเงี้ยมันธรรมดาไป ไลบ์นิซนะคะก็เลยเอาสามเหลี่ยมของปาสคาลเนี่ยมาเล่นต่อค่ะแทนที่จะทำเป็นจำนวนเต็มธรรมดาก็ทำเป็นเศษส่วนแล้วก็ให้เศษข้างบนเป็น1แต่ว่าข้างล่างอ่ะสามารถเอามาบวกกันได้อะไรได้เหมือนกับที่ขึ้นจอให้ดูอยู่นี่แหละเขียนไปเขียนมาปุ๊บเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแต่ละแถวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกันบ้างนะเขาก็เลยเอาไปคิดแบบอ่ะดูซิมันเป็นความสัมพันธ์แบบอนุกรมหรือเปล่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่มันสามารถคำนวณได้ว่าอ่ะถ้าฉันอยากรู้ว่าแถวที่100เป็นยังไงฉันจะต้องทำยังไงเขาก็คิดอะไรอย่างเงี้ยวิวไม่ลงรายละเอียดนะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นสอนเลขละแต่เอาเป็นว่าไลบ์นิซเนี่ยเขาก็คิดเรื่องนี้ต่อไปต่อไปแล้วก็ไปพลอตกราฟอะไรขึ้นมาแล้วเขาก็ค้นพบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างของสามเหลี่ยมเนี้ยซึ่งสิ่งที่เขาคิดออกมาได้อะมันคือ diff กับ integrate ค่ะทุกคนใครเคยเรียนแคลคุ้นกับคำนี้แน่ๆนะส่วนใครที่ไม่เคยเรียนเอาเป็นว่าฟังเรื่องนะไม่ต้องสนใจศัพท์อะไรมากมายเอาเป็นว่าเขาคิดสิ่งนี้ได้แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของแคลคูลัสค่ะพอคิดออกมาได้ปุ๊บเขาก็แบบตีพิมพ์ออกมาเขียนเป็นหนังสือเลยชื่อว่า Nova Methodus นะคะก็ตีพิมพ์ออกมาปึ้งปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ก่อน Principia ของตัวเองอะ3 ปีด้วยกันค่ะดังนั้นตอนที่แบบราชสมาคมแห่งลอนดอนเรียกไลบ์นิซมาอธิบายว่าเธอลอกงานของนิวตันหรือเปล่าเนี่ยไลบ์นิซก็หยิบหนังสือตัวเองขึ้นมาแล้วก็โชว์ว่าฮัลโหลหนังสือฉันเขียนก่อนนิวตัน3 ปีฉันจะไปลอกได้ยังไงฉันคิดเองมากับสมองฉันเลยซึ่งจริงๆเรื่องมันก็ควรจะจบแค่นี้แล้วนิวตันก็ควรจะแพ้ไปใช่ปะแต่นิวตันบอกว่าไม่จริงฉันคิดก่อนแล้วฉันคิดก่อนตั้งนานเลยฉันมีหลักฐานด้วยหนังสือเธอที่เธอว่าตีพิมพ์ก่อนตีพิมพ์ก่อนน่ะเพิ่งจะตีพิมพ์ในปี 1684 แต่เรื่องพวกนี้แคลคูลัสเนี่ยนะฉันคิดมาตั้งแต่ปี 1665 และฉันแค่ไม่ได้ตีพิมพ์และยังไม่พอนะที่เธอบอกว่าเธอคิดก่อนเธอคิดก่อนเนี่ยเผลอๆเธออาจจะเคยได้ยินแนวคิดฉันแล้วไปต่อยอดจนมาตีพิมพ์หนังสือก็ได้คือนิวตันเนี่ยเขาเล่าว่าในปี 1665 เนี่ยนะตอนนั้นน่ะฉันเพิ่งจะเรียนจบจาก Trinity College ของมหาลัยเคมบริดจ์แล้วฉันก็ยังไม่ทันจะหางานทำอะไรทำเลยปรากฏว่าอังกฤษเนี่ยเกิดเหตุการณ์สำคัญคือเกิด The Great Plague คือการโรคต่อมน้ำเหลืองระบาดเป็นโรคระบาดแบบโหดเลยเหมือนกับตอนโควิด -19 นี่แหละทุกคนก็คือโดนล็อกดาวน์โดนกักตัวโดนอะไรกันฉันจะไปหางานทำฉันก็หาไม่ได้ฉันไม่รู้จะทำอะไรนิวตันที่ว่างอยู่จากการแบบทำงานจากอะไรต่างๆก็เลยไล่อ่านหนังสือมันทุกอย่างในโลกใบนี้เลยมีหนังสืออะไรให้อ่านฉันอ่านให้หมดไล่อ่านตั้งแต่งานของอริสโตเติลกาลิเลโอเดการ์ตอะไรที่เป็นนักวิชาการสมัยก่อนเนี่ยอ่าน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 ไปให้หมดเลยนะทีนี้อ่านไปเขาก็ครุ่นคิดถึงปัญหาสังคมไปซึ่งปัญหาสังคมตอนนั้นไม่ใช่ปัญหาแบบว่าใครมีข้าวกินไม่มีกินอะไรนะปัญหาตอนนั้นของสังคมหลักๆอ่ะมันคือเคปเลอร์เนี่ยเพิ่งจะคิดเรื่องของวงโคจรดาวค่ะว่าดาวเนี่ยมันไม่ได้โคจรเป็นวงกลมนะแต่ว่ามันโคจรเป็นรูปวงรีตั้งหากแล้วคนก็พยายามจะเอาประเด็นนี้ไปคิดต่อกันใช่ปะเพราะมันคือช่วงต้นๆของปฏิวัติวิทยาศาสตร์แบบที่วิวเคยเล่าไปในคลิปปฏิวัติวิทยาศาสตร์อะว่ายุคนั้นนี่มันเริ่มจากคิดเรื่องพวกนี้นี่แหละนิวตันเขาก็คิดเหมือนกันแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อดาวมันโคจรเป็นวงรีเนี่ยถ้าสมมติฉันอยากจะคำนวณว่าในอีกกี่ปีอีกช่วงนั้นช่วงนี้ดาวมันจะโคจรไปอยู่จุดไหนฉันจะใช้สูตรอะไรดีนะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็มีแต่สูตรที่เป็นแบบเส้นตรงกันหรือว่าวงกลมหรืออะไรการคำนวณวงรีมันยากมากเลยคือเอาเป็นว่าคณิตศาสตร์ในยุคสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีสูตรคำนวณหรือยังไม่มีวิธีการในการคำนวณอะไรที่แบบเป็นอย่างเนี้ยนึกออกไหมดังนั้นนิวตันเนี่ยนะคะก็ขบคิดเรื่องวิธีการคำนวณนั่นไปกักตัวไปอ่านหนังสือไป ซึ่งแตกต่างจากพวกเราตอนกักตัวโควิดกันอย่างสิ้นเชิงเลย สมัยพวกเรานี่ก็คือตืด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 อะไรอย่างนี้ หรือว่าใครก็ทำอาหารไปนะคะ นิวตันคือขบคิดไปขบคิดมาเขาก็บรรลุค่ะแบบปรึ้งโอ้ย ฉันคิดวิธีการคำนวณได้แล้ว ฉันจะเรียกวิธีการคำนวณนี้ว่าวิธีการคำนวณแบบฟลักเชียน ซึ่งมันเป็นแบบบรรพบุรุษของแคลคูลัสทุกวันนี้ว่าอย่างนั้นเถอะ เราไม่ไปอธิบายแล้วกันนะว่าแคลคืออะไร ซึ่งหลักการคิดของนิวตันตอนนั้นน่ะ คือเขาต้องการจะหาความเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งบนกราฟใช่ไหมทีเนี้ยที่ผ่านมาการหาแบบเส้นตรงจากจุดที่ 1 ไปจุดที่2เนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว แต่นิวตันน่ะสงสัยว่าถ้ากราฟมันแบบปึ๊บปึ๊บหรือว่าแบบปึ๊บอะไรที่มันเป็นเส้นไม่ปกติเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ วิธีคิดของเขาก็คือเขาคิดไปคิดมาแล้วเขาก็พบว่าเอ้ามันอยู่บนกราฟนี่ ถ้าฉันซูมเข้าไปจริง ๆ แล้วไอ้ความแบบดึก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 ทั้งหลายเนี่ยมันก็คือจุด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 ต่อกันทุกจุดมันก็คือจุด ถ้าเราคิดคำนวณด้วยวิธีของเราเรารู้ทุกจุด เรารู้ตรงนี้ใส่คณิตศาสตร์เข้าไปเดี๋ยวเราก็รู้ตอนปลายทางเอง แต่เอาเป็นว่าไม่อธิบายลึกไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามาอธิบายกันว่าแคลคืออะไรแคลคำนวณยังไง แล้ววิวก็ทิ้งแคลไปนานมากๆแล้วไม่อยากจะรื้อฟื้นมันกลับมานะคะ เอาว่านิวตันเนี่ยเขาก็ได้วิธีคิดนี้มา แล้วเขาก็ภูมิใจกับสิ่งนี้มาก เขาก็เลยเอาวิธีการที่เขาคิดได้เนี่ยไปคุยกับเพื่อนๆในวงการค่ะ ประมาณว่าทุกคนฉันคิดวิธีการคำนวณใหม่ได้แล้ว ถ้าทุกคนคำนวณตามวิธีของฉันนะ ทุกอย่างมันจะแบบแม่นขึ้นเยอะเลย ประเด็นก็คือจากคำบอกเล่าของนิวตันน่ะพี่แกคิดขึ้นมาแล้วพี่แกก็เอาไปคุยกับเพื่อนเขียนจดหมายส่งเล่าให้กันฟังว่าฉันมีวิธีนั่นนู่นนี่ แต่พี่แกไม่ตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือค่ะ แล้วพี่แกก็เก็บทฤษฎีนี้ใส่ห่อไว้กับตัวเองเอามาใช้เอาไปทำนู่นเอาไปทำนี่ นานเลยข้ามมาแบบอย่างยาวนานมากๆ ข้ามมาจนปี 1684 ก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์ สาเหตุง่ายๆเลยคือนิวตันบอกว่าฉันไม่มีเงินตีพิมพ์มันต้องการใช้ทุนจะมาพิมพ์หนังสือสมัยนั้นมันไม่ง่าย จนกระทั่งนิวตันเนี่ยไปเจอกับเอ็ดมันฮันเล่นะคะเอ็ดมันฮันเล่คนที่เป็นชื่อของดาวหางฮันเล่นั่นแหละเรื่องนี้มีแต่คนชื่อ big name นะเพราะยุคนั้นคือ big name เดินชนกันเยอะจริงๆอะนะฮันเล่เนี่ยเขาไปคุยกับเพื่อนคุยกับอะไรถกกันเรื่องการเดินทางของดวงดาวต่างๆนะคะถกไปถกมาก็งงๆว่าเอ๊ะฉันจะคำนวณการเดินทางของดวงดาวยังไงก็เลยเอามาคุยกับนิวตันค่ะแบบประมาณว่าเอ้ยนิวตันเรามีวิธีคิดสิ่งนี้ไหมนะเราช่วยคิดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนิวตันก็บอกว่ามีสิเนี่ยฉันคิดไว้แล้วเขียนหนังสือเป็นเล่มไว้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้ตีพิมพ์เพราะว่าไม่มีเงินดังนั้นฮันเล่นะคะก็ขออ่านค่ะอ่านไปอ่านมาโอ้โหยูเรกาเล่มนี้มันสุดยอดจริงๆเนี่ยจะเป็นหนังสือที่พลิกวงการวิทยาศาสตร์จะไม่มีตังค์พิมพ์ได้ยังไงตอนนั้นฮันเล่เขาเป็นกรรมการ Royal Society อยู่ดังนั้นเขาก็เลยขอให้ Royal Society เนี่ยออกเงินให้นิวตันพิมพ์หนังสือมันก็เลยออกมาเป็นหนังสือ Principia ในปี 1687 นั่นแหละค่ะทีเนี้ยพอเล่าถึงจุดเนี้ยนิวตันเขาก็เอาพวกหลักฐานงัดออกมานะนี่คือจดหมายที่ฉันเคยส่งคุยกับเพื่อนนั่นนี่คือกระดาษโน้ตที่ฉันเขียนไว้ตั้งแต่ปี 166 กว่าๆแหมไลบ์นิซตอนนั้นแกยังคิดไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นก็เอาหลักฐานแบบงัดงัดงัดออกมานะคะเหมือนมาสู้กันในชั้นศาลน่ะทีเนี้ย Royal Society คนตัดสินเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเชื่อใครดีระหว่างเชื่อปีพิมพ์เพราะว่าไลบ์นิซเนี่ยพิมพ์ก่อนหรือว่าจะไปเชื่อ story ที่นิวตันเลือกซึ่งคนตัดสินเป็นใคร Royal Society of London นิวตันเป็นใคร นิวตันเป็นคนอังกฤษ ในขณะที่ไลบ์นิซเนี่ยเป็นชาวเยอรมันนะคะ แล้วนิวตันนี่ก็คือเป็นแบบผู้ทรงอิทธิพลในวงการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วงการการศึกษาของอังกฤษอ่ะ ดังนั้นการเรียกไลบ์นิซที่เป็นชาวเยอรมันมาตัดสินในอังกฤษนี่คือเหมือนกับแบบ เรียกมายำอะว่าอย่างนั้นเถอะ แถมช่วงเวลาที่เรียกมาเนี่ยนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่แบบอังกฤษกำลังจักรวรรดินิยมสุดขีดชาตินิยมกันสุดขีด แน่นอนว่าคนตัดสินก็ต้องมีความแบบเข้าข้างนิวตันระดับหนึ่งอยู่แล้วอะดังนั้นต่อให้ปีพิมพ์ไลบ์นิซพิมพ์ก่อนเนี่ยแต่เขาก็ค่อนข้างจะเอนเอียงไปทางหลักฐานของนิวตันนะคะ แล้วนิวตันเนี่ยก็ใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายค่ะ ก็คือถามว่าไลบ์นิซเคยมาลอนดอนหรือเปล่า เขาอะไปขุดหลักฐานกันมาว่าก่อนที่ไลบ์นิซจะพิมพ์หนังสือออกมาเนี่ยนะไลบ์นิซเคยเดินทางมาที่อังกฤษ 2 รอบด้วยกันค่ะ แล้วตอนมามันก็ตามสไตล์คนที่สนใจเรื่องหนึ่งๆอะคือเราไปประเทศไหนเราสนใจเรื่องอะไรเราก็อยากไปติดตามเรื่องนั้นใช่ปะไลบ์นิซเดินทางมาที่อังกฤษเขาก็ต้องมาติดตามความก้าวหน้าวงการคณิตศาสตร์ใช่ไหมว่าที่นี่เขาไปถึงไหนกันแล้วอะไรยังไง มีการไปคุยกับคนดังในแวดวงคณิตศาสตร์อะไรในอังกฤษนะคะ ซึ่งคนที่ตัดสินเนี่ยเขาก็บอกว่าไลบ์นิซมีโอกาสได้คุยกับเลขาธิการสมาคมอะไรในอังกฤษเนี่ยนี่แหละคือช่องทางที่ไลบ์นิซได้รับรู้ไอเดียของนิวตันเพราะว่านิวตันก็อยู่ในอังกฤษเขาก็ไม่ได้ปิดบังไอเดียอะไรเขาก็พูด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 ไปทั่วเพื่อนเพื่อนในวงการก็รู้กันหมดไลบ์นิซได้ไอเดียมาจากตรงนี้แล้วก็เอากลับไปเขียนหนังสือของตัวเอง ดังนั้น Royal Society of London ขอตัดสินให้ไลบ์นิซชาวเยอรมันเนี่ยผิดจริง ในฐานะที่ก๊อปงานไอแซคนิวตันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไลบ์นิซก็ต้องรู้สึกว่าคำตัดสินเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอะคือหนึ่งไอแซคนิวตันนี่คือเป็นแบบมาเฟียวงการคณิตศาสตร์ วงการวิทยาศาสตร์อยู่ในอังกฤษกับ2เลยคือเฮ้ยการที่ฉันแค่เดินทางมาที่อังกฤษเนี่ยมันไม่ได้มีหลักฐานเลยนะว่าฉันไปได้ไอเดียนี้มาจากนิวตันจากคนนู้นจากคนนี้ฉันคิดเองก็คิดเองสิดังนั้นไลบ์นิซก็พยายามจะยื่นอุทธรณ์ไปนะคะบอกว่าถึงฉันจะเคยเดินทางมาแต่ฉันไม่เคยได้เห็นไอเดียของนิวตันมาก่อนมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวขนาดนั้นซะหน่อย ดังนั้นสิ่งนี้ฉันคิดฉันคิดฉันคิดจริง ๆ อย่างไรก็ตามค่ะถึงจะยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ แต่ว่าผลมันยังไม่ออกไลบ์นิซก็พ่ายแพ้ไปค่ะ ไม่ได้พ่ายแพ้กับการยื่นอุทธรณ์นะ แต่ว่าพ่ายแพ้ให้กับสังขารตัวเอง เพราะว่าหลังจากยื่นอุทธรณ์ได้แค่แบบ 4 ปีอะผลยังไม่ทันออกเลยไลบ์นิซก็ดันตายซะอย่างนั้นเลยค่ะ ดังนั้นในวงการคณิตศาสตร์ของฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาก็คือพูดกันเลยเคลมฟันธงเลยว่าคนที่คิดแคลคูลัสคือเซอร์ไอแซคนิวตันชาวอังกฤษ ซึ่งฟังถึงตรงนี้หลายคนก็จะคิดว่า อ้าว งั้นสงครามแคลคูลัสครั้งนี้ไอแซคนิวตันก็ชนะสิ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าสงครามนี้มันมาจบจริงๆในช่วงศตวรรษที่ 18 ค่ะ หลังยุคสมัยของพวกนี้ไปเลยนะ เนื่องจากในอังกฤษก็ยอมรับว่านิวตันเป็นคนคิดแคลคูลัสแล้วก็พยายามใช้แคลคูลัสแบบนิวตันมาตลอดใช้สัญลักษณ์แบบนิวตัน แต่มันงงไง ในขณะที่ชาวยุโรปคนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์แบบไลบ์นิซเขาใช้ diff เขาใช้ integrate แบบที่เราใช้ทุกวันนี้ใช้ dy by dx ใช้สัญลักษณ์ถั่วงอกอะไรไปนะ ดังนั้นนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษเนี่ยถ้าดึงดันจะใช้แบบนิวตันต่อไปก็คือคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องคุยกับชาวโลกชาวยุโรปคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วมันก็จะคิดงานต่อไปไม่ได้นะคะก็เลยเหมือนต้องแบบยอมไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นไงว่าทุกวันนี้ตอนเราเรียนแคลคูลัสเราก็ใช้สัญลักษณ์ integrate ใช้สัญลักษณ์ diff อะไรแบบที่ไลบ์นิซเขียนนั่นเองค่ะแถมพอพวกนักประวัติศาสตร์เขาไปสืบดูหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้สูงมากๆเลยว่าไลบ์นิซเนี่ยจะคิดแคลคูลัสคิดอะไรขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้เห็นงานของนิวตันมาก่อนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไลบ์นิซชนะถึงจะไม่รู้ตัวว่าชนะแต่ชนะใช่ไหมแต่จะบอกว่านิวตันแพ้ก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นอะเพราะว่าเวลาที่คนพูดถึงแคลคูลัสเขาไม่ได้พูดถึงไลบ์นิซกันเป็นหลักหรอกส่วนใหญ่คนก็จะไปนึกถึงนิวตันมากกว่าเพราะว่าตอนที่ไลบ์นิซคิดแบบ diff คิด integrate คิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาคิดเพื่อความสนุกไงอย่างที่บอกเลยว่าเขาไม่ใช่นักคณิตศาสตร์เขาไม่รู้จะคิดเอาไปทำอะไรเขาแค่รู้สึกว่าสามเหลี่ยมนี้มันสวยจังเลยอุ๊ยความสัมพันธ์ระหว่างบรรทัดมันเป็นยังไงแล้วเขาก็คิดคิดคิดออกมาแล้วก็จบอยู่แค่นั้นนะคะในขณะที่นิวตันเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นนักฟิสิกส์เขาเป็นอะไรเขาอะเอาสิ่งนี้ไปอธิบายเรื่องกลศาสตร์เรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องการเคลื่อนที่อะไรต่อดังนั้นคนก็เลยเหมือนจะให้เครดิตเรื่องแคลคูลัสไปทางนิวตันค่ะอย่างไรก็ตามถ้าเอาผลของสงครามแคลคูลัสจริงๆเนี่ยทุกวันนี้ผลมันจบอยู่ที่เขาบอกว่าก็เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน2คนนี้คิดร่วมกันไปเลยคือพูดง่ายๆก็ไม่ต้องไปตอบหรอกว่าใครเป็นคนคิดก็บอกว่าร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันแก้โจทย์จาก2มุมที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะดังนั้นใครที่ไม่ชอบแคลคูลัสและอยากจะโทษใครสักคนนึงว่าแกคิดแคลคูลัสขึ้นมาทำให้ฉันปวดหัวเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าแม้แต่เรื่องว่าใครคิดแคลคูลัสเองทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ฟันธงค่ะอาจจะต้องโทษทั้งไลบ์นิซแล้วก็โทษทั้งไอแซคนิวตันไปพร้อมๆกันเลยนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวของสงครามแคลคูลัสที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆเรื่องเนี้ยนิวตันก็มีความแบบมาเฟียวงการพอสมควรเลยนะเพราะพี่แกก็วีรกรรมไม่น้อยอะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เก็บไว้เล่าอีกคลิปหนึ่งแยกๆเลยแต่ว่าสำหรับเรื่องแคลคูลัสเนี่ยคือตอนที่มันยังไม่มีเรื่องการฟ้องร้องยังไม่มีใครมาบอกว่าแบบเฮ้ยนิวตันจริงๆแล้วแกไม่ได้คิดไลบ์นิซคิดเนี่ยในหนังสือของนิวตันเองอ่ะก็มีเขียนเอาไว้ประมาณว่านี่มันมีคนนึงชื่อไลบ์นิซนะเขาคิดวิธีคิดแบบนั้นแบบนี้เขียนเอาไว้ในตอนพิมพ์ครั้งที่1กับพิมพ์ครั้งที่2แต่พอมันมีการฟ้องร้องกันจริงจังอะไรกันขึ้นมาตอนพิมพ์ครั้งที่3อ่ะอยู่ดีๆชื่อของไลบ์นิซก็คือหายไปจากหนังสือของนิวตันแบบว่าอย่างมหัศจรรย์เลยอ่ะดังนั้นก็อ่ะเอาจริงๆนิวตันเขาก็รู้อยู่ว่ามีคนนึงคิดได้เหมือนกันนะคะซึ่งเราทุกวันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าสรุปแล้วอะไรยังไงจริงไม่จริงแต่ว่าก็นี่แหละค่ะตามหลักฐานตามข้อมูลที่ได้มามันก็เป็นแบบนี้เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ